Lighthouse Family ของเราวันนี้นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยคำถามที่อยากจะถามทุกๆคนเลยในทุกๆวงการนะว่า วิธีที่การที่จะหยุดการบูลลี่ โดยเฉพาะไซเบอร์บูลลี่นั้นทำได้อย่างไร เริ่มต้นจากอะไรทราบไหมครับ ต้องเคารพซึ่งกันและกันครับ
นอกจากเขาจะบูลลี่ด้วยรูปภาพแล้วนะครับ เขาจะบูลลี่ด้วย AI กันแล้ว การวิวัฒนาการของการกลั่นแกล้งออนไลน์ด้วย AI เราจะมาป้องกัน เราจะมา defend ตัวเอง จากภัยคุกคามทางออนไลน์นะครับ
นั่นหมายความว่าเยาวชนดิจิทัลหรือพลเมืองดิจิทัลอย่างเราที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เคยคิดไหมครับว่าจะดีแค่ไหนนะครับหากเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น แล้วมันสำคัญยังไงที่เราจะเป็นประชาคมดิจิทัลหรือเป็น digital citizen เป็น global citizen เวลานี้ เพราะฉะนั้นปณิธานหรือ commitment ที่การเป็นสมาชิกดิจิทัลวัคซีนของเรา มันมี 3E+ ที่เราจะต้องนำมาใช้ในการขับเคลื่อน มีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า Pact for the Future Youth and the Future Generations connected to transforming global governance นั่นหมายความว่าเยาวชนดิจิทัลหรือพลเมืองดิจิทัลอย่างเราที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เป้าหมายเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจอย่างแท้จริง และดำเนินการในเรื่องที่ส่งผลต่ออนาคตของพวกเขาเอง ใครเห็นด้วยปรบมือครับ
วันนี้ผมไม่ได้มี keynote ที่ serious กันไป แต่ว่ามี case study หรือว่าหัวข้อที่อยากชวนทุกคนคิดดีกว่านะครับ นั่นก็คือ AI the evolution of cyberbullying หรือว่าการวิวัฒนาการของการกลั่นแกล้งออนไลน์ด้วย AI นอกจากเขาจะบูลลี่ด้วยรูปภาพแล้วนะครับ เขาจะบูลลี่ด้วย AI กันแล้ว มีหลายบอทโปรแกรมหรือเว็บไซต์ที่จะสร้างสื่อลามกของคนอื่นได้ นอกจากที่ผมจะได้พบเกี่ยวกับเรื่องของการบูลลี่ด้วย Photo AI นะครับ ก็จะมีเรื่องของการส่ง Agent Chatbot ด้วย อันนี้ผมตกใจมากครับ ตอนนี้เรามีโครงการใหม่ YDCD Young Digital Citizen Defenders นะครับ ตอนแรกนะครับเราแค่มาสร้างสื่ออย่างเดียว แต่คราวนี้เราจะมาป้องกัน เราจะมา defend ตัวเอง จากภัยคุกคามทางออนไลน์นะครับ
นอกจากสองคนพ่อลูกแล้วนะครับ วันนี้นะครับยังมีผู้ที่ใส่ใจนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับแล้วก็รวมไปถึง NGO นั้น มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการจะขับเคลื่อนเรื่องของ Cyberbullying ในหลากหลายลักษณะที่มีสีสันมากอย่างที่เห็นในขณะนี้ ด้านนอกนะครับยังมีอีกหลาย ๆ บูธมากนะครับ ซึ่งหน่วยงานทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้นะครับ จะล้วนแล้วนะครับจะมาเพื่อการขับเคลื่อนในการที่เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของ Cyberbullying ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจาก
พวกเรานะคะเป็นเด็กและเยาวชนจากเครือข่ายสิทธิเด็กแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะบูธของเราค่ะเกี่ยวกับกฎหมายออกเซียนะคะ กฎหมายออกเซียค่ะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนจากการคุกคามทางโลกออนไลน์นะคะ และตอนนี้กำลังถูกผลักดันเข้าสภาค่ะ
ผลักดัน
และอยากให้ทุกๆความคิดเห็นของพี่ๆน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเยาวชนเนี่ยได้รับความคิดเห็นแล้วก็ทำให้เป็นกฎหมายจริงในอนาคตค่ะ
ใช่ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของเราใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับตำรวจไซเบอร์เรามา ในงานเนี่ยนำแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่าแอปพลิเคชัน Cyber Check นะครับมา แนะนำให้กับประชาชนหรือผู้สนใจนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยกรองมิจฉาชีพนะครับจากเบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัญชีธนาคาร SMS Line เพจ Facebook TikTok แล้วก็URL นะครับแอปนี้นะครับขณะนี้เนี่ยมีผู้ใช้งานประมาณ 300,000 รายนะครับ แล้วก็ช่วยแจ้งเตือนนะครับประชาชนไปแล้วกว่า 170,000 ครั้งนะครับก็จะทำให้ประชาชนคนไทย ปลอดภัยจากภัยมิจฉาชีพมากขึ้นครับ
วันนี้ Cyber Bully Day นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีคำหนึ่งเขียนอยู่ข้างล่างว่า Start Respect Inspiration ในการขับเคลื่อนเอาคำนี้มาเกาะกับกิจกรรมในวันนี้เพราะอะไรครับ
ค่ะจริงๆเนี่ยเราคิดว่ามันต้องเริ่มจากการเคารพกันก่อนนะคะเคารพกันในแง่ของความแตกต่างความแตกต่างเรื่องเพศเรื่องรูปร่างเรื่องของความคิดนะคะความเชื่อทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเคารพกันว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่อยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันสามารถที่จะลดละเลิกการบูลลี่กันการล้อการเกลียดชังทุกอย่างเนี่ยต้องเริ่มที่การ เคารพกันค่ะ
การขับเคลื่อนที่ผ่านมาการเป็น digital family หรือการเป็นครอบครัวดิจิทัลเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถปกป้องภัยต่างๆบนโลกออนไลน์ได้
ค่ะค่ะ
ในมุมของคุณอ๋อนี่คิดว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานดังกล่าวบ้าง
ก็จริงๆแล้วทุกอย่างก็ต้องเริ่มที่ครอบครัวนะคะ การเลี้ยงลูกเนี่ยก็คือต้องเติมเต็มจากที่บ้านเนาะก็คือว่าอ่ะหนูอ้วนนะคะ หนูตัวเล็กนะคะ หนูอะไรแม่ก็รัก หนูมีคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกฝังให้ลูกเนี่ยมีภูมิคุ้มกันนะคะเขาก็จะ strong เพราะฉะนั้นในการหยุดบูลลี่เนี่ยเรามีเคยโปรโมทอยู่ 5 คำนะคะ คือ stop block tell แล้วก็ remove แล้วก็ be strong ซึ่งคำว่า be strong เนี่ยเกี่ยวข้องกับครอบครัวโดยตรง
ครับ
นะคะ ไม่ว่าลูกจะโดนบูลลี่ผิดพลาดมีอะไรมา be strong โดยการ support ของครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยต้องสอนให้ลูกไม่บูลลี่คนอื่น เคารพให้เกียรติคนอื่นก่อน และให้ลูกมีภูมิคุ้มกันตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเจออะไรโดนบูลลี่แต่เขา strong พ่อแม่ back up เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่มีค่ากับครอบครัว เชื่อว่ามันเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดค่ะ
ซึ่งการขับเคลื่อนนี้ต้องผ่านทางตัวเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าเด็กเนี่ยจริง ๆ เด็กเขาเรียนรู้กิจกรรมมากมายนะคะพ่อแม่เนี่ยออกนอกระบบการศึกษาไปนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กบางครั้งเนี่ยเรียนจากครูเรียนจากDigitalDefender นะคะ
ครับ
ก็คือเรามีหลายโครงการเนาะซึ่งพี่จอนเนี่ยก็ทำโครงการซึ่งให้ภูมิคุ้มกันดักก่อนเกิด และไม่ใช่แค่ป้องกันตัวเอง สามารถสื่อสารบอกเพื่อนแล้วก็สร้างเป็นกองทัพนะคะ ในการที่จะช่วยสื่อสารรณรงค์เรื่องนี้ได้ค่ะ
ครับผม